The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Mom Gen 2 ค่ะดิฉันสวงมนต์สิทธิสมานนะคะ ก็เราจะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆรอบๆตัวนี่แหละค่ะรายการสำหรับทุกคนในครอบครัวผ่านทาง The Family Podcast นะคะ ดิฉันเองวันนี้อยากจะมาเน้นๆประเด็นใกล้ตัวนะคะแต่ว่าเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าคนในครอบครัวไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะมันเป็นประเด็นที่ พวกเราทุกคนก็ต่างปรารถนาเนาะที่ไม่อยากจะตายเร็วว่างั้นเถอะ <laughs> นะคะแต่ว่าเราก็หนีไม่พ้นแน่นอนค่ะนะคะเกิดมาสักขนาดนี้วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของความตาย นะคะบางท่านบอกว่า อะไรกันเริ่มเรื่องมาเนี่ยพูดถึงรายการที่เกี่ยวกับครอบครัวเอารายการที่แบบว่าประเด็นที่มันค่อยชื่นมื่นหน่อยได้ไหมนะคะไม่อยากเป็นประเด็นเศร้าๆแต่จริงๆแล้ววันนี้ดิฉันตั้งใจจริงๆนะคะที่อยากจะมาสื่อสารนะยิ่งถ้าคนที่มีครอบครัวแน่นอนค่ะเราก็ปรารถนาจะมีชีวิตที่ยืนยาวเนาะ นะคะได้เห็นการเจริญเติบโตของลูกนะคะเอาแน่นอนแหละเมื่อก่อนก่อนที่เราจะแต่งงานเนี่ยดิฉันเชื่อว่าแต่ละคนก็อาจจะใช้ชีวิตกันผาดโผนนะสนุกสนานใช้ชีวิตกันเต็มที่แต่พอเราได้แต่งงานแล้วสิ่งสำคัญพอมีลูกส่วนใหญ่แทบทั้งนั้นเลยรวมถึงดิฉันด้วยค่ะนะคะจะมีความรู้สึกว่า รักชีวิตนะคะพยายามจะดูแลตัวเองเพราะว่าลูกยังเล็กนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอผูกพันกันมากๆนะคะอยากจะเห็นเขาเจริญเติบโตเรายิ่งมีความรู้สึกว่าไม่ได้ต้องพยายามดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเราเองอยากอยู่กับคนที่เรารักนานๆนะแต่ว่าแน่นอนค่ะในเมื่อเราไม่ต้องการสูญเสียแต่ต้องยอมรับค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความตายมันหลีกหนีไม่พ้นนะคะเมื่อมันหลีกหนีไม่พ้นเนี่ยดิฉันว่าเรื่องนี้มันควรจะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่นำมาพูดคุย กับสมาชิกในครอบครัวได้นะนี่อยากให้เปลี่ยนวิธีคิดกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องของความตายมันก็เป็นเหมือนกับทุกๆเรื่องอะถ้าเราทำให้มันเป็นเรื่องปกติที่เหมือนทุกเรื่องที่เราพูดคุยกันนะคะ เหมือนเวลาเราพูดคุยเรื่องต่างๆเนาะไปเที่ยวกินข้าวดูหนังฟังเพลง นะคะความจริงเรื่องความตายเนี่ยมันเป็นบทเรียนที่เราสามารถมาสอนลูกหลานเราได้มากมายนะคะยิ่งเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะคะคนเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งหลายเนี่ยโอกาสที่คุณจะไปงานศพมันบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยคนใกล้ตัวนะคะหรือว่าญาติพี่น้องก็เสียชีวิตเราก็พาลูกหลานของเราไปด้วยนะคะเมื่อไปแล้วนะคะไปงานศพแล้วเนี่ยดิฉันว่าก็น่าจะถือเอาบทเรียนเหล่านี้เนี่ยกลับมาแล้วก็มาพูดคุยกับคนในครอบครัว นะแล้วก็ทำใจยอมรับนะคะว่าจริงๆแล้ว เราทุกคนอาจจะเสียชีวิตได้ทุกเมื่อนะคะหรือว่าแม้กระทั่งคนที่เรารักในครอบครัวก็อาจจะเสียชีวิตได้ทุกเมื่อเช่นกันนะคะเพราะเห็นไหมคะบางทีเห็นกันแวบๆฮะเมื่อวานเพิ่งพบกันวันนี้หัวใจวาย อะไรทำนองเนี้ยเราจะพบบ่อยมากขึ้นแล้วก็ใกล้ตัวมากขึ้นมันก็เป็นไปตามวัยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันว่าถ้าเรามีการตั้งโจทย์ในชีวิตว่า ถ้าเรานะคะ หรือหัวหน้าครอบครัวหรือใครในครอบครัว ต้องจากไปก่อน แล้วจะทำอย่างไรนะคะลองตั้งโจทย์ขึ้นมานะอย่าผลัดวันประกันพรุ่งที่จะคิดถึงเรื่องพวกนี้นะคะแล้วถ้าคิดถึงเรื่องพวกนี้แล้วเราก็เอ๊ะทำไมไม่นำมาพูดคุยกันในครอบครัว นะมันไม่เสียหายนะคะบางทีแบบพูดคุยกัน ว่าสมมุติว่า เกิดคุณแม่ตายไป หนูจะอยู่ยังไงเกิดคุณพ่อตายไปหนูจะอยู่ยังไง เราก็ต้องพูดคุยกัน นะมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะต้องมาโอ้ยมันเป็นลางร้ายนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นลางนะไม่ให้พูดนะจะเป็นความเชื่อเดิมๆอะไรในทำนองนั้นแต่ว่าดิฉันว่ายุคสมัยปัจจุบันเนี่ยเรา ต้องพยายามปรับทัศนคติในเรื่องนี้ด้วยนะคะวันนี้ดิฉันมี วิธีการนะลองมาดูนะคะว่า5วิธีการที่เอามาฝากในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างที่จะนำมาปรับใช้แล้วก็พูดคุยรวมถึงสอนลูกเกี่ยวกับความตายได้ นะคะแล้วเราจะปรับตัวกันยังไงนะคะประการแรกเลยเราต้องปรับทัศนคติต่อเรื่องความตายก่อนนะมีผู้คนจำนวนมากนะคะที่ยังมีทัศนคติที่ ห้ามพูดเรื่องตายอ่ะนะมันเป็นลางผลที่ตามมาก็คือ ไม่ได้มีการเตรียมกายเตรียมใจในการรับกับความตายที่เกิดขึ้นกับคนที่เรารักนะคะและเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาก็ยากเนาะที่จะทำใจยอมรับได้ ตรงกันข้ามค่ะหากเราพูดคุยเรื่องความตายเป็นเรื่องปกติแล้วก็ทำความเข้าใจกับคนในครอบครัวว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกขณะนะคะอาจจะจำลองสถานการณ์จริงๆว่า เนี่ยที่ดิฉันยกตัวอย่างไปสมมุติว่าคุณแม่ตายไปหรือว่าคุณพ่อตายไปหรือปรากฏว่าตายทั้งคู่นะหรือแม้กระทั่งลูกตายก่อนนะหรือกระทั่งปู่ย่าตายายก็ตามนะจะเป็นอย่างไร ลองตั้งคำถามนี้กับลูกค่ะแล้วก็พูดคุยกับลูกว่า มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงและเมื่อเกิดขึ้นแล้วทุกคนควรจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ แล้วควรจะต้องอยู่อย่างไร นะคะอย่าลืมนะคะว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยคือเขาจากไปแต่คนที่อยู่ต่างหากล่ะที่จะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรจะอยู่กันแบบไหนอย่างไรนะคะถ้ามีการเตรียมตัวบนความไม่ประมาทแล้วแน่นอนค่ะ นะคะมันก็ทำให้เราสามารถเตรียมตัวเตรียมใจได้ก่อนข้อต่อมานะคะก็คือ ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท นะคะเพราะว่าพอเราปรับทัศนคติแล้วเราก็มาใช้ชีวิตเนี่ยมันเหมือนเป็นการเตือนใจกันแหละค่ะว่าเราควรจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะคะอาจจะหยิบยกกรณีต่างๆนะคะเรื่องความตายใกล้ตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งข่าวสารเนาะหรือแม้กระทั่งดารา นะคะเดี๋ยวนี้ก็มีกรณีดาราที่เสียชีวิตนะคะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาแล้วเราก็เห็นนะอาจจะเป็นบทเรียนสอนลูกได้ว่าคนที่มีอายุมากกว่าไม่จำเป็นต้องตายก่อนเสมอไปอะนะคะอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ นะเด็กก็สามารถที่จะตายก่อนผู้ใหญ่ก็ได้ นะคะแล้วก็ความตายก็มีหลายสาเหตุ นะอย่างดูใน รายการข่าวสารบ้านเมือง <laughs> เนาะเราก็จะพบอุบัติเหตุ นะบนท้องถนนก็เยอะแยะมากมายนะคะรวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราต้องกลับมาสะท้อนแล้วก็เป็นการพูดคุยกับลูกด้วยว่าเห็นไหมอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะคะแล้วก็ควรจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงทั้งกายแล้วก็ใจนะใส่ใจเรื่องอาหารการกินนะใส่ใจเรื่องสภาพแวดล้อมนะคะที่สำคัญก็ พยายามบอกลูกๆนะคะถ้ายิ่งอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนาะ วัย โลดโผนโจนทะยานก็บอกลูกว่าอย่าใช้ชีวิตแบบสุ่มเสี่ยงจนเกินไป นะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะไปสถานที่อโคจร คือพอมันเริ่มบทสนทนาในลักษณะทำนองนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะโยงไปสู่เรื่องอื่นๆด้วยว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปสถานที่อโคจรเนี่ยมันก็ ลดความสุ่มเสี่ยงไปได้เยอะมากเลยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝึกให้ลูกได้คิดด้วยนะคะประการต่อมาค่ะพาลูกไปงานศพอันนี้แน่นอน ดิฉันว่าคนเป็นพ่อแม่เนาะผู้ใหญ่ก็มักไม่อยากให้เด็กๆไปงานศพ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเด็กโตพอนะโตพอแล้วก็รับรู้ได้นะคะก็สามารถไปได้เพียงแต่ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะเนื่องจากว่า คือมันมีเรื่องของพิธีกรรมไงถ้าไม่มีคนดูแลเด็กอันนี้ไม่ดีแน่เพราะฉะนั้นการไปงานศพก็เป็นการพาให้ลูกไปเรียนรู้นะคะเรียนรู้ชีวิตอย่างหนึ่งว่าเราจะต้องมีการสำรวมนะคะรู้จักกาลและเทศะนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นก็ต้องมีโตพอประมาณนะคะถ้ายังเด็กเล็กมากๆนะระดับประถมวัยก็ไม่ต้องละค่ะให้อยู่บ้านแต่ถ้าระดับประถมและนะคะก็พอไปได้แต่ว่าก็ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลแล้วก็ถือโอกาสนะคะในการสอนให้ลูกรู้จักความตายผ่านพิธีกรรมแล้วก็สอดแทรกคติธรรมให้ลูกได้ด้วย นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกสื่อสารให้เหมาะกับวัยของลูกด้วยนะคะว่าในเด็กแต่ละวัยเนี่ย เด็กที่เขาไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมเลยบางทีเขาฟังแล้วเขาไม่เข้าใจ หรือบางทีก็อาจจะเสียใจเด็กบางคนเสียใจหนักอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดูพื้นนิสัยของลูกด้วย นะคะดูว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นใคร นะคะแล้วก็ถ้าไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะสื่อสารบอกเล่ากับลูกในแต่ละวัยได้หรือไม่นะคะคือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเราผู้ใหญ่เราไม่พาลูกหลานเราไปอยู่แล้วล่ะส่วนใหญ่ก็จะไป เฉพาะกรณีญาติพี่น้องที่สนิท นะแต่การไปเนี่ยก็ต้อง สอดแทรกอะนะสอดแทรกการเรียนรู้ไปด้วยนะคะอาจจะพูดคุยว่าทำไมเขาถึงได้เสียชีวิตนะคะแล้วเมื่อเสียชีวิตแล้วต้องผ่านพิธีกรรมอย่างไร นะคะแล้วก็ชีวิตถ้าเสียไปแล้วเราเองคนที่อยู่ควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะอันนั้นก็สามารถสอดแทรกได้ประการต่อมานี่ก็เป็นเรื่อง ที่มันจำเป็นแล้วก็ต้องสอดแทรกด้วย นะคะแล้วก็คือเรื่องนึกภาพออกนะคะเวลา คนที่เสียชีวิตไปเนี่ยคนที่อยู่ นะคะก็จะต้องมารับรู้เรื่องเอกสารร่วมกันน่ะข้อนี้มันมีความจำเป็นมากนะคะเนื่องจากว่าเอกสารมากมายของครอบครัว ที่ส่วนใหญ่ นะส่วนใหญ่ เวลา คนจัดเก็บเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแม่บ้าน <laughs> นะแล้วก็สมาชิกในบ้านก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าแม่บ้านเป็นคนจัดการลองคิดภาพสิคะถ้าวันไหนแม่บ้านไม่อยู่หรือว่าจากไปเนี่ย งงเลยคนที่บ้านอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องพูดคุยกันนะคะเวลาจะใช้สิ่งใดบางทีแบบหาอะไรก็ไม่เจอไปถามคุณแม่ <laughs> นะรู้หมดทุกสิ่งอย่างในบ้านนะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเวลาคนที่จัดการนะหรือว่าคนเป็นแม่จากไปก่อนผู้ที่มีชีวิตอยู่ที่ไม่เคยรับรู้อะไรมาก่อนรับรองค่ะว่าวุ่นวายแน่นอนโกลาหลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันว่า ก็คุยกันน่ะนะมีจังหวะจะโคนเนาะจังหวะพูดคุยกันกินข้าวถ้ามันเป็นเรื่องที่เราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องเนี่ยดิฉันว่า พูดคุยเถอะค่ะบ้านเรามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เรื่องการทำธุรกรรมใดๆนะคะก็ คืออันนี้เป็นกรณีที่ไม่มีอะไรปิดบังกันในคู่สมรสนะกรณีที่มีอะไรปิดบังกันอันนี้ไม่มีคำแนะนำนะ <laughs> เพราะว่าอะไรที่ซ่อนๆเอาไว้เนี่ยเก็บเอาไว้แล้วไม่บอกคู่สมรสเนี่ยพอถึงเวลาที่จากกันเนี่ยนะเวลาจากไปก่อนอีกฝ่ายนึงไม่ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยคิดภาพเอาละกันนะคะว่าจะสร้างภาระให้ผู้อื่นขนาดไหน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องทำธุรกรรมอ่ะยิ่งถ้าเป็นคู่สามีภรรยาที่สมรสกันนะคะแล้วจดทะเบียนสมรสด้วยเนี่ยมันมีผล นะทางกฎหมายด้วยนะคะมันเป็นเรื่องที่ ต้องบอกเล่าอ่ะแล้วก็ถ้าลูกรู้ความแล้วเราก็ต้องค่อยๆพูดอ่ะยิ่งถ้าลูกวัยรุ่นนะคะ ก็อธิบายให้เขาได้เห็นนะว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันนอกเหนือจากความรักเนี่ยมัน ใช้ชีวิตคู่ต้องมีอะไรบ้างนะการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ย นะจะทุกอย่างมันมีเรื่องของสินสมรสเนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากเลยนะคะอย่าคิดว่าเด็กเขาไม่รู้เรื่องนะคะค่อยๆบอกแล้วก็อธิบายไปเรื่อยๆเขาจะซึมซับแล้วก็รับรู้ได้ค่ะ จริงก็ ดีด้วยซ้ำนะคะเขาจะรับรู้ว่าโอ้โหพ่อแม่ไว้วางใจเนาะที่จะให้เขารับรู้เรื่องต่างๆของครอบครัวให้ความสำคัญเขานะคะแล้วก็เห็นเขาเป็นส่วนหนึ่งนะลูกก็จะเกิด self-esteem นี่แหละค่ะความภาคภูมิใจว่าโอ้ยพ่อแม่ไว้วางใจเขา นะคะประการสุดท้ายค่ะ ก็ทำให้ลูกมั่นใจแล้วก็อยู่ได้โดยไม่มีพ่อแม่นะคะเรื่องความตายควรทำให้เรามีมุมมองต่อการใช้ชีวิตที่ว่าถ้าไม่มีพ่อแม่ นะคะหรือไม่มีปู่ย่าตายายหรือไม่มีเรานะคะแล้วลูกจะอยู่อย่างไร ถ้าพ่อแม่มีวิธีคิดเช่นนี้นะ เราก็อยากจะสอนให้ลูกมีทักษะเรื่องของความเข้มแข็งนะมั่นใจในตัวเองแล้วก็ฝึกให้มีทักษะเรื่องของการอยู่รอดหรือว่าสามารถอยู่ได้โดยไม่มีพ่อแม่ นะคะหรือว่าลองคิดภาพสินะคะดิฉันก็คิดเรื่องนี้เสมอนะคะดิฉันยอมรับว่าดิฉันคิดเรื่องนี้เสมอว่า เราต้องเลี้ยงลูกอยู่บนพื้นฐาน ของการเสริมสร้างทักษะ ที่สำคัญ ในวันที่คือคิดเสมอว่าถ้าเราไม่อยู่แล้ว เราอยากให้ลูกเราเป็นแบบไหนเราอยากให้ลูกเราฟูมฟายนะลุกขึ้นเองไม่ได้อ่อนแอหรือว่าอยากให้ลูกเข้มแข็งอยู่ได้โดยไม่มีเรา นะมันก็จะทำให้เราคิดว่าเราอยากจะสอนลูกแบบไหน นะแล้วก็ทักษะชีวิตเนี่ยที่สำคัญนะที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพมันควรจะมีอะไรบ้างนะก็ความตายเป็นเรื่องปกตินะต้องทะลุให้ได้ค่ะวิธีคิดที่ว่าความตายเป็นเรื่องปกติมันก็จะทำให้การเลี้ยงดูลูกหลานของเราเราจะพยายามให้เขาเติบโตเป็นคนคุณภาพเติบโตได้ไม่ว่าเขาจะยืนที่ไหนของโลกใบนี้เขาสามารถเติบโตได้อย่างมีคุณภาพ นะคะแล้วก็อยู่รอดได้ในสังคม นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงลูกให้อะไรก็ต้องคอยพึ่งพิงแต่พ่อแม่เนี่ยลองนึกถึงวันที่เราไม่อยู่ นะคะกลายเป็นว่าเราสร้างภาระให้กับลูกนะคะสร้างความลำบากแล้วก็ลูกก็อ่อนแอเกินกว่าจะต่อสู้ กับโลกใบนี้เนาะ <laughs> นะจะฟันฝ่าอุปสรรคยังไงนะก็จะโอ้มีปัญหาโน่นนี่นั่นนะเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยดิฉันว่าต้องเสริมสร้างทักษะชีวิตนะคะแล้วก็อย่ามองเรื่องความตายเป็นเรื่องที่โอ้ไม่เอาไม่อยากพูดไม่อยากคิดนะคะมันจะไม่มีวันนั้นไม่มีใครอยู่รอดไปได้หรอกค่ะนะคะดิฉันพยายามจะ สนับสนุนนะคะให้ทุกคนพูดเรื่องนี้เรื่องนี้ก็คือเหมือนเรื่องอื่นๆในชีวิตนี่แหละค่ะนะพยายามปรับวิธีคิดจากตัวเราเองก่อนนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็เอาเรื่องความตายมาฝากนะคะว่าให้มันเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆเรื่องที่เราพูดคุยกันนะคะแล้วก็หมดเวลาสำหรับช่วงเวลาของ Mom Gen 2แล้วนะคะดิฉันสวงมนต์สิทธิสมานก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.